ตอนที่ 16 ขุนนเรนไม่พอใจที่แม่ตัวเองใช้งานอันดาจนล้มป่วย หมื่นวิชิตเป็นห่วงอันดาอนงรู้สึกว่าหมื่นวิชิตแอบชอบอันดา กับได้รู้ความจริงว่าอันดาเป็นคนช่วยหมื่นวิชิตไว้ จนตัวเองต้องถูกนำมาขายที่สำนักโคมเขียว อันดามีชีพจรที่แปลกจากมนุษย์ทั่วไป ขุนนเรนเริ่มสงสัยว่าอันดาเป็นใครกันแน่ อันดาแอบลงจากเรือนขุนนเรนเพื่อไปแช่น้ำก่อนที่พลังนางเงือกและกำลังของตัวเองจะลดลงจนล้มป่วยไปมากกว่านี้ ตอนที่ 17 อนงขอคุยกับอันดาเรื่องอันดามีท่าทีชอบหมื่นวิชิต อันดาบอกความจริงกับอนงว่าตัวเองไม่ได้ชอบหมื่นวิชิตให้อนงสบายใจได้ แม่ของขุนนเรนพยายามหาทางไล่อันดาออกจากเรือน พยายามให้หมื่นวิชิตซื้อตัวอันดาจากขุนนเรนไป เจ้าพระยาเดชาสู่ขอทิพมณีจากสินทูมาเป็นเมียตัวเองตามแผนที่สินทูต้องการด้านอันดาแอบเห็นทิพมณีอยู่ที่เรือนเจ้าพระยาเดชา เลยหาทางเข้าไปพูดกับทิพมณีขุนนเรนโมโหที่อันดาไปเรือนของพระยาเดชา หมื่นวิชิตมาขอไถ่ตัวอันดาจากขุนนเรนตามแผนที่แม่ของขุนนเรนคิดไว้ ตอนที่ 18 ขุนนเรนหึงอันดาที่หายออกไปกับหมื่นวิชิต ขุนนเรนได้รู้ความจริงที่อันดาตกไปเป็นนางโคมเขียวเพราะช่วยเหลือหมื่นวิชิต คุณเท้าฉิมแอบดูที่เจ้าพระยาเดชาได้เข้าห้องไปกับทิพมณี แถมแอบหึงว่าตัวเองจะเสียเจ้าพระยาเดชาไป หมื่นวิชิตตามมาหาสมอจนเจอสมอหนีตายจนหมื่นวิชิตเกือบจับตัวได้ แต่สินทูก็ปลอมตัวเป็นชายชุดดำมาช่วยสมอไว้ เพื่อต้องการให้สมอามาเป็นลูกน้องตัวเอง ตอนที่ 19 นับวันเจ้าพระยาเดชายิ่งหลงไหลในตัวทิพมณีมากขึ้น จนอยากมีลูกด้วยกันคุณเท้าฉิมเอายาบำรุงให้เจ้าพระยาเดชาดื่มทุกวัน อันดาพยายามชนะใจแม่ของขุนนเรน เพราะไม่อยากให้แม่ลูกทะเลาะกันเพราะตัวเอง ผกามาศพยายามใส่ไฟคุณเท้าฉิมให้รู้สึกต่ำต้อย ด้วยค่าที่โดนพ่อตัวเองทิ้งไปหลงรักทิพมณีจนหัวปักหัวปั๊ม ทิพมณีพยายามหาทางเข้าไปในห้องเกยออาวุธของเจ้าพระยาเดชา แต่ก็เข้าไม่ได้